นี่คือเป็น cushion นะคะ อย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ใช้ cushion ของ Atomy นะคะ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ผสมกับ เนื่องจากมันขาวกว่ากว่าหน้าเราเยอะมากนะคะ เราวิธีการผสมของเราทุกคน ทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้นะผสมกันแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเรากดลงไป ก็คือเรากดลงไปที่ cushion วันนี้ไม่ได้ใช้บำรุง ไม่ได้ใช้กันแดด เพราะว่าใน Atomy เนี่ยเขามีบำรุงนะคะ ลดริ้วรอยให้ความชุ่มชื้นผิวเรียบเนียน แล้วก็ที่สำคัญมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะนี่ก็เลยแบบว่าตัด ทุกสิ่งทุกอย่างออกจากชีวิตแค่วันนี้ก่อน เพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมาก
ให้จะไปบายบ่ตี ถ้าอายให้น้องก็ให้เฝ้าบอกมา บ่
ใช้ไฟแช็กลนตรงนี้นะคะ บริเวณที่เป็นเหล็กนะคะ ให้มัน แต่ว่าเราจะไม่ใช้ตอนที่มันร้อนๆนะ เรารอให้มันอุ่นนะทุกคน ได้แล้วควันขึ้นแล้ว อู้ มีรอยไหม้ด้วย นี่คือครั้งแรกของเรา เช็ดรอยไหม้นิดนึง เราก็จะดัดขนตานะคะ ระวังด้วยนะคะ ถ้ามันร้อนนะ โอ้ ร้อนร้อนร้อน มันก็เด้งนะคะ แต่ว่าเราไม่ โอ้ ชิดตา ชิดตา อ๋อ ร้อน ร้อนมาก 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 <laughs> ร้อนมากอ่ะ เฮ้ย มันงอนมากเลยอ่ะ ทุกคน พอแตะ